ไม่น่าจะใช่เพื่อนละนะอันเนี้ยตาแดงก่ำขนาดเฮ้ย เฮ้ยทำไมยิ้มแบบนั้นอะ โอ้โหยิ้มมาหลุมเจาะเอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่หมีฟูจินะครับแล้ววันนี้อยู่กับผมในเกมที่มีชื่อว่า Midnight Prowl โอ้โหเกมนี้นะครับเราจะได้รับบทเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่จู่ๆเนี่ยเพื่อนที่ไม่ได้คุยกันนานตั้งไม่รู้กี่เดือนน่าจะหลายเดือน 5-6 เดือนได้จู่ๆเพื่อนของเขาก็ติดต่อมาให้เขานั้นไปเจอที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งครับแต่ว่าโทรมาในเวลายามวิกาลให้ออกไปเจอซึ่งไม่รู้ว่าหนุ่มคนนี้จะเจอเหตุการณ์อะไรเขาจะได้เจอกับเพื่อนเขาหรือไม่หรือว่าเพื่อนเขานั้นมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปเอาใจช่วยหนุ่มคนนี้กันดีกว่าครับว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับเขาเพื่อ let's go ครับไป โอ้ย เสียงโคตรดังโถูกครับผู้ชี สวัสดีครับ ใครวะเนี่ยแล้วมึงไม่รับสักทีโอ้ยตายเถอะเฮ้ย คนกำลังนอนเพลินๆเลยเว้ยกำลังไหลกำลังไหล เฮ้ยแล้วนอนเปิดไฟจ้าละวันอย่างเงี้ยนะ นอนหลับได้ไงวะเนี่ยพร้อมกับพัดลมหนึ่งตัวที่ ไม่มีปลั๊กเอ้ามันเปิดไงวะ ฮัลโหลนั่นใครอ่ะเดี๋ยวนะเสียงนี่มัน นี่นายใช่ไซโตะหรือเปล่าอ่ะเกิดอะไรขึ้นกับนายเนี่ยนี่นายไม่ได้ติดต่อฉันมาตั้ง6 เดือนแล้วนะเพื่อนโอ้โห6 เดือนว่าไงนะนายอยากให้ฉันออกไปเจอนายที่สวนสาธารณะ ตอนแบบตอนนี้นะ ตอนนี้เลยอ่ะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย เออ ก็ได้เผื่อนายจะมีเรื่องฉุกเฉินอะไรพอดีว่าพรุ่งนี้ฉันไม่ได้ไปทำงานอยู่แล้วฉันว่างอ่ะเดี๋ยวฉันออกไปเจอนายกันแล้วกันนะเพื่อน เอาละเดี๋ยวฉันจะไปที่สวนสาธารณะเดี๋ยวขอเตรียมตัวแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะ อ้าวเว้ย เฮียโทรมา <laughs> เบยฉันหิวจังเลยอ่ะยังไม่ได้กินอะไรเลยนี่จะตี 1แล้วเนี่ย โอ้โหมึงโทรมาปลุกกูตอนเกือบจะตี 1พระเจ้านี่เราอยู่ในห้องพร้อมกับเฟรนช์ฟรายที่กิน <laughs> เฟรนช์ฟรายที่กินไม่หมดนี่กำลังบอกหิวเลยนี่กินเฟรนช์ฟรายที่เหลือได้ไหมจุ่มจิ้มนะ กินได้ไหมอ้าวสรุป <laughs> โอ้โหแล้วโซยอย่างดังว้าว อร่อยเกินคุณนะไม่เหลือเลยสักอันนะเราบอกว่าเราต้องเตรียมตัวนะดูเหมือนว่าเพื่อนจะโทรมาครับมีครีมด้วยครีมอะไรวะเนี่ย Bio Natural Blue Flower Flower Blue อะไรวะเนี่ยยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่า แบบว่าใช้แล้วเนี่ยผิวก็จากใสนะสดชื่น fully fresh สุดๆดูอะไรได้ไหมในลิ้นชักนี่ดูไม่ได้ครับทำไมห้องมันดูแบบ นี่มันที่ไหนวะเนี่ย มีเบียร์ตรงนี้ด้วยครับโอ้โหซดก่อนเลย โอ้ เฮ้ยโอเคสดชื่นแล้ววันนี้ฉันเตรียมออกไปหาเพื่อนฉันดีกว่าไอ้ไซโตะเนี่ยไม่ได้เจอกันนานแล้วในห้องไม่มีอะไรเลย <laughs> มีกระทะหนึ่งใบกับเตาหนึ่งตัวพร้อมกับพัดลมที่ ไม่มีปลั๊กนะแล้วมันเปิดยังไงวะ มึงมีรูปลั๊กไฟมีรูปลั๊กไฟแต่พัดลมไม่มี ไม่มี สายไฟ โอ้โหขอบคุณคุณเนยนะครับผมคุณเนยขอบคุณครับมีโทรศัพท์อย่าลืมหยิบโทรศัพท์ไปด้วยนะ ไม่มีอะไรแล้วเราออกไปข้างนอกดีกว่าครับ แล้วใครเอากล่องมาขวางไว้ให้ตายเถอะ ให้ตายซิวางของไม่เป็นระเบียบเลยคุณนะโอเคครับไปดีกว่าปิดไฟด้วย ปิดไม่ได้โอเค ออกไปเจอเพื่อนครับ จู่ๆเพื่อนที่หายไปตั้ง6 เดือนก็ติดต่อมาท่ามกลางเวลาดึกดื่นแบบนี้ เอาละ ฉันไปถึงที่สวนสาธารณะแล้วว่าแต่ว่าไอ้ไซโตะมันอยู่ไหนวะเนี่ย ไซโตะแกอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย ไซโตะโอ้โห เหลวมืดมาก เล่นสไลเดอร์รอได้ไหมนะ ยังไม่มาใช่ปะขอเล่นสไลเดอร์รอก่อนแล้วกันอะ เย้ อะมันอยู่คนเดียวเดี๋ยวกูเนี่ย ไหนอะไม่เห็นมีใครมานั่งชิงช้ารอได้ปะแต่ว่าชิงช้าอย่าโยกเองนะเอาดี ไหนไม่เห็นมีใครมาเลยทุกคนครับ ไหนว่าไซโตะเอาเราออกไม่ได้ด้วย คือเดินออกไปไม่ได้คุณน้า ปีนนี่เล่นก่อนได้ปะ ไม่มีอะไรเลยอ่ะมีที่กินน้ำตรงนี้ครับ ที่กินน้ำกับที่ล้างมือ ไม่มีอะไรเลยไซโตะเฮ้ย ไม่มีใครอยู่เลยเนี่ยมึงโดนหลอกแล้วกูว่า ไซโตะ ออกไม่ได้ด้วยครับคือนี่เราต้องรอเพื่อนมาเนี่ยกูว่ามันจะไม่ใช่เพื่อนอ่ะดิ จู่ๆหายไปตั้ง6 เดือนแล้วอยู่ๆก็ติดต่อมานี่มันไม่ปกตินะคุณนะเอาดีๆ ไม่มีอะไรเลยครับ เอาแล้วทีนี้ทำไงคือเราต้องรอ โทรหาได้ปะเอาโทรศัพท์มาไม่ได้มึงจะบอกมึงวางโทรศัพท์ไว้ที่บ้านอะ ถามจริง เล่นสไลเดอร์ก็ไม่ได้โอ้โหระหว่างรอเนี่ยนะ นั่งรอได้ปะ เฮ้ย ตกใจ <laughs> นึกว่ามีอะไรขยับตรงนั้นในตายเถอะ เฮ้ยเหี้ย อะไรเรามายังไงอะ ชิบหายแล้ว นั่นไซโตะหรือเปล่าอะ นั่นใครอะโอ้โห ชุดแดงมาเลย ชินมองตามด้วยทุกคนครับ เรามาจากไหนทางเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วเองเดินสวนเราไปตอนไหนอะคุณนะ ว่าไม่ใช่แล้วแบบนี้ไม่ปกติ ไซโตะนั่นนายหรือเปล่านั่นไม่น่า จะใช่เพื่อนละนะอันเนี้ยตาแดงก่ำขนาดเฮ้ย เฮ้ยทำไมยิ้มแบบนั้นอะ โอ้โหยิ้มมาหลุมเจาะ และคือกูต้องรู้สึกยังไงมายืนยิ้มให้กูแบบเนี้ยนะ โอ้โหมือยาวมากจะไปฟ้อนลำที่ไหน พี่ครับ เห็นเพื่อนผมบ้างหรือเปล่าครับเฮ้ยอย่านะอย่านะ ยังกูเนี่ยยังเล่นไม่เลิกอีกอย่างนะยังไปแล้วนะไปนะ บ้าเฮ้ยหาเขาไม่เจอเลยอ่ะ วิขอบคุณ1432นะครับ บ้าเอ้ยนี่เราก็มาตามที่นัดกันแล้วนี่ที่สวนสาธารณะแต่ว่าไม่เจอเขาเลยอ่ะ บ้าเอ้ยไม่มีทางเลือกแล้วสงสัยต้องโทรหาไอ้ไซโตอีกสักรอบนึงอ่ะ พระเจ้าช่วยเวนเอ้ยโทรศัพท์แบตหมดโอ้โห อะไรมันจะเหมาะเจาะเหมาะเบงขนาดนั้นแต่ว่า กูสงสัยมากเลยว่ามึงไม่ตกใจกับไอ้คนชุดแดงนั้นมากเหรอวะ ถามจริง นี่ไม่คิดจะตกใจกับอะไรที่อยู่ข้างหน้าโอ้ยมึงตกใจเพราะว่าแบตหมด พอมาลองคิดดูแล้ว ฉันจำได้ว่าแถวนี้เนี่ยมันมีตู้โทรศัพท์สาธารณะอยู่นี่หว่า สวัสดีครับ นี่ไม่ใช่โอ้โหชัดเจน หน้าขาวมาเลยน่าจะใช้รองพื้นผิดเบอร์นะครับคุณนา นี่ใช้รองพื้นผิดเบอร์ก็ไม่บอกแล้วนะว่าอย่าใช้เกินนะโอ้ยโทนเนอร์เนี่ยนะท้ายมันดีๆไปละอุ้ยขอบคุณ1432นะครับ กดน้ำแล้วตามมาวะ ไม่ตามหรอกเนาะมันจะยืนยิ้มอยู่ในนั้นอยู่เลยครับ แล้วทีนี้ต้องทำยังไงอ่ะเราต้องตามหาตู้โทรศัพท์สาธารณะ ซึ่งไม่รู้ว่าทางนี้ระแวงหลังกลัวมันจะวิ่งใส่ผมจังเลย ต้องบอกว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมผู้พัฒนาเดียวกับ หญิงสาวชุดแดงที่ผมเคยเล่นไปในตอนนั้นเมื่อนานมาแล้ว เป็นผู้พัฒนาเดียวกันรอบที่แล้วหญิงสาวชุดแดงรอบนี้ ชายหนุ่มชุดแดงขอบคุณมากเลย <laughs> เฮ้ยมีจักรยานปั่นจักรยานหนีได้ปะ ใครวะ แล้วใครเขามายืนโงนเงียนอยู่กลางถนนวะน่ะ สวัสดีครับ ตำรวจ <laughs> ตำรวจลุง แล้วลุงมา ลุงมายืนอะไรอยู่กลางถนนกลางสาม นี่มาทางสามเฮ้ยเหี้ย เฮ้ยไอ้หนุ่มจะอยู่ตรงนั้นอ่ะ มานี่หน่อยดิ เรียกผมธรรมดาก็ได้โอ้ยใจจะวาย ว่าไงครับคุณน้า แล้วทำไมตำรวจเขาเอาหมวกลงมาปิดหน้าอ้าวแล้ว คุยกับกูดีไหม <laughs> ไม่ต้องเอียงตัวคุย มันเป็นสไตล์นายเคยดูโจโจ้เปล่าวะไอ้หนุ่ม น่าโอ้โหยืนคุยธรรมดาไม่ได้ครับกูคุยท่านี้แหละอะลุงปวดหลังแน่งานนี้ อ่ะสวัสดีครับเอา <laughs> ลุง คุยกันธรรมดาได้ไหมเอาแล้วพอเรียกเรามา ลุงก็ไม่คุยกับผมเนี่ยเอาได้ละเฮ้ยไอ้หนุ่ม ฉันขอเวลาได้สักแป๊บหนึ่งได้ไหม ได้ครับ วันนี้ฉันเป็นตำรวจโอ้โหไม่บอกไม่รู้เลยนึกว่าบีเกี้ยวนะว่าแต่ว่า เอ็งมาทำอะไรในเวลาค่ำมืดดึกดื่นในเวลาแบบนี้เหรอ พอดีว่าเพื่อนผมจู่ๆก็โทรมาครับพอดีว่าผมออกไปเจอเพื่อนนะครับนัดกันไว้แล้วอะในเวลาแบบนี้เหรอโอ้ย แปลกๆนะเองเนี่ย อ้าวแล้วไม่ เงียบใส่กันอีก แต่ฉันดูจากลักษณะท่าทางของนายแล้วเนี่ย นายน่าจะไม่ได้โกหกฉันใช่ไหมล่ะไอ้หนุ่มเอ้ยเฮ้ยไม่โกหกอยู่แล้วครับผมก็โดนหลอกมาเหมือนกัน ฉันดูจากสีหน้านายฉันก็รู้เลยว่านายเนี่ยเป็นคนซื่อๆจะบ้า นายดูเป็นคนที่ซื่อสัตย์ดีได้หนุ่มเอ้ยโอเคขอบคุณครับ แต่ว่านะนายก็ควรจะรู้เรื่องนี้เอาไว้ด้วยว่าช่วงนี้เนี่ยมีคนหายไปในละแวกเนี้ยในช่วงเวลา6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะมีคนหายตัวไปเยอะมากเลย6 เดือนเหรอ เพื่อนเราไม่ได้ติดต่อมา6 เดือน มีคนหายไปในละแวกนี้6 เดือนเดี๋ยวนะคนหายไป ยังไงก็ตามนะช่วงนี้เนี่ย ได้ข่าวว่ามีผู้คนเนี่ยพูดถึงผู้ชายที่มีลักษณะท่าทางแปลกๆเดินด้อมๆมองๆอยู่ในละแวกแถวนี้ ถ้าเกิดนายเห็นใครที่ท่าทางแปลกๆแล้วก็โทรแจ้งตำรวจอย่างฉันเลยนะ แค่นี้เหรอแต่เจอครับนู่นอยู่สวนสาธารณะครับลุง เอา ลุงมันไปทางนู้นลุงฟังผมก่อนดิเอาแล้วไป <laughs> แล้ว เดินอย่างเบาเลย เอาก็ตกใจนึกว่าจะขึ้นเวสป้าไป เอา อะไรของเขาวะเนี่ย เดินเอียงบอก <laughs> เออทางนี้ถูกแล้วครับนั่นตรงนั้นเลยผมเห็นไอ้ชายชุดแดงที่มันยิ้มมาหลุมจอนี่ตำรวจ คุณลุงครับทางนี้เลยนี่ลุงจ่าทางนี้ ผมเจอมันยิ้มมาหลุมจออยู่เลยมันน่าจะยังไม่ไปชัวร์ผมเชื่อมั่นเอา ไปแล้วว่ะ มันหายไปแล้วครับ ไหนว่าไอ้หนุ่มเมนมีอะไรเลยอ่ะ นี่จ่าเบาปะครับเนี่ย ดูเหมือนว่าจ่าน่าจะเพิ่งไปแฮงมานะเดินโซซัดโซเซ เดินแบบโคตรเบื่อโลกเลย โอ้ยตำรวจก็ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยตายเถอะ ทีนี้เราก็ต้องไปตามหาเป้าหมายของเราก็คือตู้โทรศัพท์อยู่ครับต้องโทรถามไอ้ไซโตะโอ้โหแล้วลุงตำรวจไปทางนู้นแล้วด้วย ตกใจเสียงเครื่องกดน้ำไม่ตายเหอะ แล้วมันมืดมากเลยคุณนาทางนี้ไปไม่ได้ครับงั้นแสดงว่าเราต้องไปทางเวสป้าแดง ทางมืดจัดเลยมีตู้โทรศัพท์แถวนี้บ้างไหมนี่ปะ ไม่ใช่ครับ เฮ้ยตอนนั้นใครยืนอยู่อีกอะ สวัสดีครับ ใครอะผู้หญิงเหรอ เหมือนเป็นผู้หญิงหรือว่าใครไม่รู้ยืนอยู่ตรงนั้นครับกำลังยืนปุ้นโอ้โหคุณครับ คุณจะมายืนปุ้นแบบนี้ไม่ได้นะครับบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพ แล้วทำไมท่าถือบุหรี่ก็แปลกๆ ทำไม รูปลักษณ์คน ร่างกายคนในเมืองนี่มันแปลกๆหมดเลยตั้งแต่ตำรวจยืนเอี้ยวตัวไปเอี้ยวตัวมาละ คุณครับแกต้องการอะไรจากฉันฮะ คือผมกำลังมองหาตู้โทรศัพท์อยู่ครับคุณรู้บ้างไหมอยู่ตรงไหน อย่ามาทำกับฉันแบบนี้นะอย่ามามองที่ฉันด้วยสายตาแบบนี้ให้ตายเถอะนายนี่มันน่าขยะแขยงจริงๆเลยนะเฮ้ยเอ๊ะเดี๋ยวนะ ไอ้ปีศาจออกไปจากฉันเดี๋ยวนี้อะไร ปีศาจอะไรเจ๊ โอ้ยเอา เจ๊ เอาโลดโอ้โหแล้ววิ่งไม่หลอก มึงอย่าบอกนะว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังกูอะ เจ๊ไหนปีศาจบ้าบออะไรไม่มี หรือว่าขี่คอกูอยู่ปะเนี่ยแป๊บนึงนะ ขี่คอปะวะ ไม่มีโอ้โหแล้วพูดอย่างนี้ โทรศัพท์อยู่ตรงไหนก็ไม่เห็นมันมีโทรเอ้ยนี่ไงตู้โทรศัพท์สาธารณะเจอแล้ว ไซโตะมึงนัดกูออกมาทำไมเนี่ยไอ้ตายเหอะ โหล บ้าเอ้ยโทรศัพท์โทรไม่ติดเลยอะ ฮะ โทรศัพท์ใครสั่นวะ สั่นมาจากทางนั้นเหรอ เหมือนโทรศัพท์มันจะสั่น โทรศัพท์สั่นแรงมากครับคุณนะตอนนี้ มึงอย่าบอกให้กูเข้าไปในนั้นอะ โทรศัพท์ดังอยู่ในนี้ นั่นไง มีโทรศัพท์อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวนะเราเข้าไงปีนได้ปะ นี่ประตูตรงนี้ครับ ทำไมโทรศัพท์มาตกอยู่ตรงนี้อย่าบอกนะว่านี่คือโทรศัพท์เพื่อนเราอะ ระเวงหลังอะ ปิดประตูก่อนละกันเผื่อมีอะไรตามเข้ามา <laughs> ผมว่าที่โทรศัพท์เพื่อนเราแน่เลย เบ้ยนี่มัน หรือว่าบางทีเนี่ยจะเป็นโทรศัพท์ของไซโตะ แล้วอะไรมาสวดอะไรพุซับปะลับโปเปะอะไรข้างขู่กูวะเนี่ย อะไรอะ อะไร เฮ้ย มันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ แกเป็นใครวะเนี่ย แกเลิกตามฉันมาสักที โอ้ย แกต้องการอะไรจากฉัน แกเอาเพื่อนฉันไปไหนแต่ว่าไม่เป็นไรนะตอนนี้ฉันยังไม่อยากอยู่ <laughs> ทำไงอะ หยิบโทรศัพท์ก็ไม่ได้ด้วยครับ ไม่มาท่องมาสวดมนต์อะไรไม่รู้อยู่ข้างหลังเราเนี่ย ไม่รู้มันมาท่องอะไรภาษาพาเซลเมาส์สายกัสจะคุยกันนะเอ้ย อ๋อตรงนี้ดึงกล่องออกมาได้โอเค ดึงกล่องมาวางตรงนี้ครับ คืออะไรวางไว้แล้วอ้าว ปีนเหรอ เอ้ยไม่ใช่มันเหมือนมันมีประตูอะไรไม่รู้เล็กๆตรงนี้ครับอ้าวแล้วได้เวลาซน แล้วทีนี้ไปไงอะ ต้องเอากล่องออกให้หมดก่อนครับ ระแวงไอ้ตัวหลังจะมาเมาส์ไวขอโทษนะทุกคนครับมันปรับแป๊บนึงนะผมปรับเมาส์ให้ทุกคนก่อน ดึงไม่ลงอีกบ้าเอ้ยดึงนี่เอา ดึงไม่ออกอะคุณนา เอาดึงกล่องโอเคได้ละเฮ้ยทำไมมันหยุดสวดวะยังอยู่ปะเนี่ยทำไมมันหยุดสวด ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ยโอเค ทีนี้เราต้องเอาไอ้ชั้นนี้ออกครับมันน่าจะเป็นทาง มันเป็นประตูจริงๆด้วยว่ะ แล้วมุดไปไหนเนี่ย แต่ว่าให้เลือกทางนี้ กับย้อนไปหาไอ้ชายชุดแดงหน้าขาวจั๊วนั่นไปทางนี้ดีกว่านะ ใส่ตัวจะมุดเข้าไปในนี้ก็ได้ ประตู เอ้ย มันก็ เปิดดีๆ กูไม่ไปละ มึงมาฆ่ากูเลยอะ ประตูมันไปไม่ได้ ประตูมันปิดเอง มึงเลิก <laughs> ประตู อะนี่กูค่อยๆเปิดแล้วนะเนี่ยกูดันตัวเข้าไปไม่ได้ด้วยเนี่ยอะ โอ้โหตายเหอะ มีบุหรี่ในนี้ด้วยครับ เฮ้ยแสดงว่ามีคนเข้ามาในนี้ดิ เฮ้ยเหี้ย ทำไมมันมีเสียงสวดมนต์ในนี้อะ นี่หลังก็บอกว่า เสียงสวดมนต์มันยังอยู่ข้างหูผมอยู่เลยว่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย 3,000 คนดูตอนนี้ฝากกดติดตามพี่หมีฟูจิด้วยนะครับใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะ โอ้ไม่คิดว่ามึงจะพุ่งเข้ามาอย่างนี้โอ้ดีนะไม่ต้องให้มาประกระพือประตูอีกรอบหนึ่งนะ แล้วไม่พุ่งมาหน้าขาวโอ้ที่ไหนวะเนี่ย มาโผล่ที่ไหนไม่รู้ครับเหมือนอยู่ในป่า โอ้ยแค่ในเมืองก็แย่พออยู่แล้วอะค่ะคุณนานี่ยังพากูมาในป่าอีกเหรอ อย่าลืมกดติดตามนะครับใครไม่กดติดตามเดี๋ยวมันจะไม่แจ้งเตือนนะฝากกดติดตามคนอื่นติดตามด้วยใครกดแล้วน่ารักมากๆขอบคุณนะครับ นั่นมันมีกระต๊อบอะไรอยู่ตรงนั้นไม่รู้ครับ เฮ้ยแล้วนั่นใครหัวเหม่งๆยืนอยู่น่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราดูในนี้ก่อน มีบ่อน้ำครับ บ่อน้ำทำอะไรไม่ได้หมุนได้ปะ ไม่ได้ครับ นี่ทำมาเป็นพ็อปเฉยๆเนี่ย แล้วหัวหลิมนั่นใครอ่ะ เฮ้ย นายอะอย่าบอกนะว่านั่นไซโตะ ไซโตะจริงด้วยครับไซโตะเฮ้ย นี่ฉันเองเฮ้ยไซโตะเดี๋ยว รอก่อนอย่าเดินมึงอย่าพากูเข้าไปลึกกว่านี้นั่น โอ้ ฝนตกอีกคุณนะ แล้วฝนตกหนักมาก ไปทางไหนวะเนี่ย โอ้โหตรงนี้เหมือนเป็นฝนสีเลือดเลยครับไอ้ไฟแดงๆนี่คืออะไรอะ เหมือนทางนี้ไปได้เอ้ยทางนี้มาได้ครับ อยู่นะ มีรูปปั้นอีคิวซัง <laughs> มีรูปปั้นอีคิวซังตรงนี้ด้วย สามารถกราบไหว้ได้เอ้ยไหว้ก่อนเลยนะช่วยปกปักรักษาผมด้วยเถิดครับนะ เฮ้ยฉันรู้สึกเหมือนว่ามีพลังงานอะไรสักอย่างที่มันอบอุ่นตลบอบอวนอยู่ข้างฉันเต็มไปหมดเลยนี่ฉันได้รับการปกป้องแล้วเอาล่ะบอกเลยว่าหลวงพี่อีคิวซังช่วยเราไว้นะอันนี้ บอกเลยว่าอุ่นใจหรือเปล่า อยู่นะ ทำไมใบบัวมันมาขึ้นบนพื้นอย่างนี้วะ มันใช่หรอ ใบบัวมันขึ้นบนพื้นอย่างนี้ได้ด้วยหรอ โอ้เดี๋ยวแล้วนี่บ้านใครอีกวะเนี่ยไอ้ตายเหอะ บ้านใครอีกอะ บ้านไซโตะเข้าไปข้างในเหรอ ใบบัวบกเอาเหรอใช่ปะ โอ้โห บ้านแบบนี้นึกถึงเกมคุณอายาโนะเหลือเกิน โอ้ยอย่าบอกนะว่ามีวิ่งจ้าละหวั่นในนี้อีกอะ ไซโตะนี่นายพาจะเข้ามาทำไมเนี่ย โอ้ยออกมาเหอะนะ ไซโตะเฮ้ย ตูนี้เปิดไม่ได้ครับ โอ้แล้วข้างนอกฝนตกหนักมากเลยวะ หลวงพี่คิวสั่งปกปักรักษาผมด้วย โอ้แล้วทางยาวด้วยเอาละนะทุกคนครับ มีชั้นสองอีก ไอ้พวกประตูพวกนี้เปิดไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ครับนี่บังคับกูขึ้นนี่หว่า โอ้โหทางเป็นเส้นตรงมากเลยอะคุณนะเอาแต่ว่า เปิดไม่ออกนี่ เอาที่นี่ไปไหนอะ ประตูเปิดไม่ออกอันแน่ เมื่อกี้ไม่เปิดแต่พอเดินกลับมาเปิดให้สักด้วยเอาล่ะ เหมือนจะมี หนังสือสีแดงอยู่ครับ อะไรวะเนี่ย เป็นไดอารี่ของเจ้าของบ้านหลังนี้ครับ เป็นไดอารี่ที่เจ้าของเนี่ยเขียนไว้ เขาเขียนว่าให้ตายซะวะ มีใครไม่รู้ใครบางคนเนี่ยมาเดินเตะๆไปทั่วบ้านฉันตอนกลางดึก ตอนแรกฉันก็คิดว่ามันเป็นหนูหรือว่าสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่า ฉันมั่นใจแล้วว่าไอ้ที่เดินไปเดินมาทำส่งเสียงตอนกลางคืนเนี่ยมันเป็นคนแน่ๆ เหมือนมันกำลังพูดพึมพำหรือว่ากำลังสวดอะไรไม่รู้เสียงดังจุกจิกนะ เฮ้ยให้ตายสิฉันก็สงสัยจังเลยว่ามันทำบ้าอะไรของมันน่ะจริงๆฉันก็จะควรจะออกไปเตือนให้มันไม่ พูดพึมพำอะไรแบบนี้นะมันน่ารำคาญโอ้ย แต่ว่าฉันก็คิดว่าแบบว่าปลอบใจตัวเองคิดว่าคงจะหูฝาดไปเองฉันก็เลยที่จะแบบว่าไม่สนใจ ไอ้เรื่องนี้อะนะ สรุปก็คือไม่ได้ออกไป และไอ้เสียงสวดมนต์นั่นคือผมว่าใช่ชัวร์นะ ไอ้ชายชุดแดงนั่น แสดงว่าลุงเจ้าของบ้านหลังนี้ก็โดนนะดิ โอ้โห ไปทางไหนวะเนี่ย โอ้โหระแวงผมระแวงบ้านญี่ปุ่นมากที่มันมีซอกซอยอย่างเงี้ยเนี่ย ว่ามันมีอะไรออกมาจากซอกมีไดอารี่ตรงนี้อีกอันหนึ่งครับ ไดอารี่ของเจ้าของบ้านอีกฉบับหนึ่งนะครับ เฮ้ยตอนแรกเนี่ยฉันก็ทำเป็นไม่สนใจแล้วอะนะฉันจะทำเป็นไม่สนใจได้ก็ได้แต่ว่า ไอ้เวรเนี่ยมันมาที่เนี่ยทุกๆสัปดาห์เลยตายสิมันมาสัปดาห์ละหนึ่งครั้งแล้วมันก็ตะโกนโวกเวกโวยวายอะไรของมันสักอย่างหนึ่งอะเฮ้ยแม่งเอ้ยมันฉันครั้งเนี้ยฉันคงจะต้องสอนบทเรียนให้ไอ้เวรนี่สักหน่อยแล้วถ้าเกิดมันกลับมาอีกแล้วก็ฉันจะด่าไม่ได้เสียหมาเลยตายสิ โอ้ ลุงจะได้ด่าจริงๆเหรอ เมื่อกี้ผมก็ด่ามันนะแต่ว่ามันก็ยังตามผมอะ ไซโตะ นั่นนายเหรอ ไซโตะ ไซโตะ ทำไมมานอนอยู่อย่างเงี้ย ไม่นะพระเจ้า เขาตายแล้ว แล้วคุยกันอยู่หลัดๆเมื่อกี้เราตายได้ยังไงอะคุณนะ เสียงอะไร ว้าย เสียงอะไรเดี๋ยวใจเย็นๆเด้อคุณนะไอ้หนุ่มชุดแดง เนี่ยมันมีเสียงอะไรเหมือนใครเคาะหม้อเคาะไหกระมัง โอ้ยแล้วบ้านเป็นสีแดงอีกแล้ว สีแดงนี่มาพร้อมกับความไม่ดีอย่างมากอะนะ อยู่ข้างนอกหรือเปล่าข้างนอกมองไม่เห็นอะไรเลยครับเพราะว่าฝนตกหนักมากอะ อย่าบอกว่าอยู่ในห้องนี้อะ โอ้ ระแวงมากเลยกูด่า โอ้แล้วแม่งเสียงมันมาจากห้องเนี้ยมึงคิดว่ากูจะเปิดไหมถามจริงๆ เอาเว้ย เอา1 2 3รวบรวมความกล้าเปิด มัน บ้าอะไรวะเนี่ย มีมีดตรงนี้ ชิบหายหยิบมีดปอกมะม่วงได้เปล่า หยิบแล้วนี่ศพใครอะ ฮะ แล้วนี่คือศพของใคร ว้ายไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งเอ้ยโอ้โหอยู่ก็มายืนข้างหลังกู เบรกไฟฉายก็เปิดไม่ได้ด้วย โอ้ยแล้วมึงมายืนอะไรตรงนี้ โอ้ มึงมายืนดักทางแล้วนี่ศพใครมึงอย่าบอกว่านี่คือศพลุงเจ้าของบ้านปะเนี่ย เราไปยังไงอะ เดินผ่านได้ไหมอะ ต้องไปทำยังไงล่ะเนี่ยคุณหนา โอ้โหแล้วแม่งบอกตาเหลือกกูเลย ก็ช่วยด้วยคุณ ขออนุญาต เอา <laughs> หลังถูกกำแพงได้ไหมนะขออนุญาตย่ำศพหน่อยนะครับ ไม่มีร่องให้กูไปสะดวกสักทางเลยขวาก็ติดศพซ้ายก็ติดโต๊ะแม่งมีมีดอีก เอานะ เอานะ ขออนุญาตเดินเลาะนะครับ กูยืนบนโต๊ะ <laughs> อย่ามองผมด้วยสายตาแบบนั้นนะไปละใครอยู่ก็โง่อะไรตายสิใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้วเฮ้ย มันสวดอะไรของมันวะแม่งเอ้ยใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้วคนนึงอะ โหขนลุกวาบเลยเมื่อกี้ แล้วนี่อะไรอีกวะเนี่ย อะไรวะลาบหมูข้าวควบข้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมาทางนี้อย่า เฮ้ยกูเดินติดแล้วเนี่ยมึงจะบีบกูไปไหนมึงจะบีบกูไปไหนมึงจะเดินตามกูทำไมไอ้เวนโห อยู่ก็โผล่มาข้างหลังก็ ฉันรีบโทรหาตำรวจทันทีตอนที่ฉันถึงบ้านตำรวจได้ทำการเข้ามาสืบสวนแล้วก็ตรวจค้นบ้านหลังนี้ ฉันเข้าไปดูเหมือนว่าตำรวจเนี่ยเข้าไปพบศพชายสูงวัยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นซึ่งเป็นบ้านของเขาเองเขาถูกแทงที่ศีรษะซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วก็อยู่ในสภาพที่แบบว่าทนดูไม่ได้เพราะว่ามันเละมากๆโอ้ยแล้วก็ไม่พบศพของไซโตะที่เป็นเพื่อนของเราเลยหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปฉันก็ไม่สามารถสลัดเรื่องนั้นออกจากหัวฉันได้ โอ้ยเมื่อฉันเดินไปตามท้องถนนตอนกลางคืนใบหน้าของผู้ชายคนนั้นก็โผล่เข้ามาในหัวของฉันทุกทีแล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่โอ้ยพระเจ้าช่วย โห มันน่ากลัวเพราะว่าบรรยากาศนี่แหละ ก็เป็นเกมสั้นๆอีกหนึ่งเกมนะครับที่ทำบรรยากาศได้น่ากลัวแล้วก็ ทำให้ระแวง คือมันไม่มี jumpscare ตุ้มตามให้เราตกใจเลยแต่ว่าอยู่ๆมันก็มาโผล่ข้างหลังอะ สุดท้ายผู้ชายคนนี้เป็นใครกันแน่ก็ไม่รู้แต่ว่าน่าจะเป็นฆาตกรแน่ๆครับเพราะว่าคุณลุงที่เป็นเจ้าของบ้านเขาบอกว่าคุณลุงน่าจะเป็นคนที่เจอเหตุการณ์เรื่องนี้เหตุการณ์แรกแน่นอนเป็นคนแรกที่เจอดูเหมือนว่าจะมีใครไม่รู้มาเดินอยู่ที่บ้านคุณลุงตอนยามวิกาลนะครับคุณลุงก็พยายามจะแบบว่าไปด่าแต่ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจหรอกแต่พอหลังมันเริ่มทนไม่ไหวไงคนจะหลับจะนอนใครมาพึมพำแล้วไม่รู้อยู่นอกบ้านตลอดเวลาก็เลยออกมาสุดท้ายก็โดนฆ่าทิ้งส่วนคนอื่นๆในเมืองในละแวกนี้ที่หายตัวไป ก็น่าจะเป็นเพราะว่าไอ้หมอนี่ลักพาตัวไปแน่ๆครับซึ่งไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม Midnight Prowl นะครับโอ้โหเป็นไงกันบ้างขนลุกสุดสยองพองขนมาก <laughs> ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องทางนี้แล้วก็ YouTube พี่หมีฟูจิไว้ด้วยนะครับยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะโอเค
Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. Bella.